ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้านะครับต้นทาง สถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน ก็จอดอยู่ในทางหลีกสถานีหนองไม้เหลืองนะครับ เดี๋ยวรอหลีกกับขบวนรถด่วนพิเศษ ดีเซลรางที่สี่สิบสามนะครับต้นทาง สถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวกำลังจะวิ่งผ่านสถานีหนองไม้เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวขบวนสองห้าห้าจะตามหลังขบวนสี่สามนะครับ มาแล้วครับขบวนสี่สามครับ เป็นดีเซลรางแดวูครับ คันนำเป็นสองห้าหนึ่งแปดครับ คันท้ายเป็นสองห้าสามสองครับ เมื่อกี้มีสะดุ้ง วี เค สาม เอ นิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่สี่สิบสาม กรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ